แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก
องคมนตรีประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งในพื้นที่โครงการระยะที่ 1 บ้านสารวะและไลโว และพื้นที่ขยายโครงการบ้านที่ไร่ป้า และบ้านจะแกอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายรณภพเวียงศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยในที่ประชุมได้มีการติดตามความคืบหน้า การดำเนินงานมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งในพื้นที่โครงการระยะที่ 1 บ้านสารวะและไลโว และพื้นที่ขยายโครงการบ้านที่ไร่ป้า และบ้านจะแกอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี และในข้อสั่งการจากการลงพื้นที่เมื่อวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ในประเด็นด้านการพัฒนาเส้นทางสัญจรระยะที่ 2 ตั้งแต่บริเวณบ้านสารวะ บ้านจะแก เส้นทางเพื่อความมั่นคง หน่วยพิทักษ์ป่า เดอลู่ ต้นน้ำสุริยะ และด้านเศรษฐกิจในเรื่องแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่แปลง MOU จำนวน 20 ไร่ แผนการพัฒนาอาชีพในพื้นที่ ด้วยการวางระบบการพัฒนา เชิงพื้นที่ master plan และการทอผ้าของกลุ่มอาชีพทอผ้ากะเหรี่ยงบ้านไล่โว่บ้านสารวะหมู่ที่ 4 ตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรี ด้านสาธารณสุขในการพัฒนาศักยภาพด้านการรักษา ส่งเสริมฟื้นฟูป้องกันโรค ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำโรงเรือนอนามัยชุมชน การให้บริการรักษาพยาบาล การให้บริการเชิงรุกในชุมชนร่วมกับ อสช อสม หมอพื้นบ้าน และด้านสาธารณูปโภคในเรื่องระบบไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ ระบบไฟฟ้าพลังน้ำไฮโดรพาวเวอร์ รวมถึงด้านการศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา และด้านสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำโครงการสืบสานรักษาต่อยอด การอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อาทิเช่น จัดกิจกรรมอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำบ้านสารวะ และบ้านเลโว การติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างประสิทธิภาพด้านพลังงานสูงในพื้นที่จุดเสี่ยงอันตราย ในครัวเรือน และแหล่งชุมชน และการรณรงค์รักพลังงาน รักป่ารักสิ่งแวดล้อมอีกด้วย จังหวัดกาญจนบุรีเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2567 รับชมการแสดงในชื่อชุด พระนเรศวรจอมราชันตำนานมหาวีรกษัตริย์ศึก วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 19 นาฬิการ้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2567 ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเรวิกาชัยโกมินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนและประชาชนร่วมพิธี โดยนายประสิทธิ์ปิ่นบุญ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานว่า ตามที่จังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี เป็นหน่วยงานดำเนินการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2567 ภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวและองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้อุดหนุนงบประมาณสนับสนุนในการร่วมจัดงานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยรวมทั้งเป็นการนำทุนทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีศักยภาพในพื้นที่มาส่งเสริมเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีไทยของชุมชนให้คงอยู่ในสังคมให้มีความหลากหลายมากขึ้นอีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมภายในจังหวัดกาญจนบุรีให้เพิ่มมากขึ้นโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย 1. การจัดพิธีบวงสรวงพิธีสงฆ์และการรำอาศิรวาท 2. การแสดงแสงเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จำลองเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในช่วงสำคัญ สำหรับปีนี้นำเสนอการแสดงในชื่อชุดพระนเรศวรจอมราชัน ตำนานมหาวีรกษัตริย์ศึก ทำการแสดงจำนวน 7 รอบ 3. ตลาดย้อนยุคและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปกว่า 100 ร้านค้า 4. การแสดงศิลปวัฒนธรรม บริเวณเวทีกลางตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 5. การจำหน่ายสินค้าอาหารของดีเมืองกาญและอาหารนานาชาติ พร้อมการแสดงมหรสพจากศิลปินทุกคืน ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า นอกจากเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยังเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรม เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ มาเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนำมาซึ่งการกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในจังหวัดกาญจนบุรี สามารถสร้างและกระจายรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พม่า เดี๋ยวเหล่าแม่ทัพในส่งให้กับท่านประธานเพื่อทำสัญลักษณ์พิธีเปิดในงานครั้งนี้พร้อมๆกันครับ ครับขอบคุณคุณโอ๊ตและคุณเก่งด้วยนะครับ
การแสดงชุดแสงสีเสียงของเราวันนี้ด้วยนะคะ
4 3 2 1เปิดฉากเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ
ความประทับใจ ในงานวันนี้นะคะ สำหรับเปิดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปีนี้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่
แต่ด้วยอโยธยาที่ อนิจจาสงครามในครานั้น
ถือเป็นเมืองประเทศราชเมืองหนึ่งใต้ฟ้าบารมีแห่งเรา
อย่านะเว้ย เฮ้ย ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู
มีลูกเจ้าเมืองประเทศราชอยู่เยอะ มิต้องกลัวองค์นเรศจากเหงาหรอก
น้องเรา และพี่สาวของเราด้วย
บารมีแห่งพระเจ้าบุเรงนอง ผู้ชำนะสิบทิศ พระสมเด็จพระนเรศวรเข้าไปอยู่ท่ามกลางวงล้อมของข้า ช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรซึ่งมีขนาด พ่อพลายเอ๋ย พระองค์หลบทัน ถูกชายพระมาลาบินไป พระราชา ตลอดจนประจิมุราประเทศ ขาดสะพายแล่งการเทิดพระนามขึ้น
ตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีสุพรรณบุรีรวบไอ้หนุ่มขี้ยาหัวใสแบ่งยาบ้าเป็นชุดชุดละ5 เม็ดเสี่ยงโทษคุกหวังเป็นแค่ผู้เสพสุดท้ายเจอ2 คดี พันตำรวจเอกภัคพลสุชนผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตนพร้อมด้วยพันตำรวจโทนโรจน์ยุวบูรณ์พันตำรวจโทกฤษธีระเวชสุวรรณรองผู้กำกับการพันตำรวจตรีโจเสาประโคนสารวัตรสืบสวนทางหลวง 6 กองกำกับการ 2 ร่วมสั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจการในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดอย่างเข้มข้นตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะกรณีรถบรรทุกน้ำหนักเกินตามที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งยาเสพติดและต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจนกระทั่งเวลา 17:30 น.ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนำรถวิทยุตรวจการออกตรวจในเขตรับผิดชอบไปตามถนนทางหลวงหมายเลข 3502 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่พบชายขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีขาวแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนกำลังขับขี่ไปตามถนนสายดังกล่าวจึงส่งสัญญาณเรียกให้คนขับหยุดรถเพื่อตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์แต่จากการพูดคุยเจ้าหน้าที่สังเกตพบคนขับรถจักรยานยนต์ท่าทางมีพิรุธลักษณะคล้ายกับคนเสพยาบ้าจึงขอตรวจค้นเสื้อผ้าที่สวมใส่ผลปรากฏไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่เจ้าหน้าที่พบกระเป๋าแบบสะพายวางอยู่ตะกร้าหน้ารถจึงตรวจค้นพบยาบ้าอยู่ในซองพลาสติกใสแบบรูดเปิดปิดซุกซ่อนเอาไว้ในซองบุหรี่อีกชั้นหนึ่งจำนวน3ซอง โดย2ใน3ซองมียาบ้าอยู่ซองละ5เม็ดและอีก1ซองมียาบ้าจำนวน3เม็ดรวม13เม็ดเจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวนายปัญญาโพอ่อนอายุ40ปีชาวตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ไว้จากการสอบสวนนายปัญญาผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพว่าตนไปซื้อยาบ้ามาจากนายทอมชาวตำบลแจงงามอำเภอหนองหญ้าไซจำนวน3ชุดชุดละ5เม็ดโดยจะนำไปจำหน่ายให้กับลูกค้าจำนวน2ชุดอีก1ชุดจะเก็บเอาไว้เสพเองก่อนถูกจับกุมตนเพิ่งเสพยาบ้าไปจำนวน2เม็ดส่วนสาเหตุที่แบ่งยาบ้าออกเป็นชุดละ5เม็ดนั้นก็เพื่อป้องกันการถูกจับกุมดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายเพราะจะมีบทลงโทษที่หนักและหากลูกค้าที่ตนนำไปขายให้ถูกจับกุมก็จะเป็นเพียงแค่ผู้เสพแล้วนำตัวไปบำบัดเท่านั้นซึ่งการกระทำของนายปัญญาถือว่าฉลาดที่จะเลี่ยงกฎหมายที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขประกาศใช้กฎหมายว่าผู้ครอบครองยาบ้าไม่เกิน5เม็ดเป็นเพียงผู้เสพแต่นายปัญญาฉลาดในทางที่ผิดเพราะถึงแม้ว่าผู้ถูกจับกุมจะมียาบ้า5เม็ดหรือเพียงแค่1เม็ดก็ตามหากตรวจสอบประวัติและพบว่ามีพฤติกรรมเป็นผู้จำหน่ายก็จะถูกดำเนินคดี ตามกฎหมายรวมทั้งใช้มาตรการยึดทรัพย์ตามพรบยาเสพติดอยู่ดี ทั้งนี้จากการนำตัวนายปัญญาไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลด่านช้าง ผลปรากฏว่าพบสารเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้าในร่างกายจึงถูกดำเนินคดีเพิ่มอีก1คดี เป็น2คดีประกอบด้วย 1 มียาเสพติดให้โทษประเภท1ไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายและ2เป็นผู้เสพยาเสพติดให้โทษประเภท1เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมาย ส่วนการขยายผล พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรด่านช้างและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจะเป็นผู้ดำเนินการต่อไป ผู้ว่าเมืองกาญส่งหนังสือด่วนถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยประสานกรมศุลกากรพิจารณาทบทวนการอนุญาตการขนยางผ่านแดนณจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านพระเจดีย์3องค์หลังมีข้อมูลสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนนักท่องเที่ยวถนนชำรุดหวั่นสร้างความเสียหายด้านการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเศรษฐกิจสำคัญในพื้นที่จากกรณีเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มีหนังสือด่วนที่กจ. 00173/3106 ถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ช่วยเร่งหารือกับศุลกากรพิจารณาทบทวนการอนุญาตการขนยางผ่านแดนณจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกันกับบ้านพญาตองซูประเทศเมียนมา โดยเนื้อหาหนังสือระบุว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศเรื่องผ่อนผันเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อให้ชาวต่างประเทศเดินทางเข้าออกได้โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเท่านั้นลงวันที่ 27 สิงหาคม 2541 หลังจากนั้นในเดือนธันวาคม 2564 ด่านศุลกากรสังขละบุรีได้อนุญาตให้ผู้บริการส่งสินค้าผ่านแดนขนส่งยางพาราจากประเทศเมียนมาไปยังประเทศมาเลเซียโดยใช้รถบรรทุกพ่วง 22 ล้อความยาว 13.65 เมตร น้ำหนักบรรทุกคันละ 30 ตัน วันละ 5-19 คันต่อวัน ต่อมาและในเดือนกันยายน 2566 ได้ปรากฏข่าวสารทางสื่อมวลชนว่ามีการลักลอบนำเข้ายางพาราเถื่อนผ่านจุดผ่านแดนชั่วคราวบริเวณด่านพระเจดีย์3องค์และคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบผลกระทบการขนส่งยางพาราผ่านแดนเมื่อวันที่ 17-18 ธันวาคม 2566 นั้นจังหวัดกาญจนบุรีขอเรียนให้ทราบว่าการขนส่งยางพาราผ่านแดนผ่านจุดผ่านแดนชั่วคราวบริเวณด่านพระเจดีย์3องค์ส่งผลกระทบดังนี้ 1. อุบัติเหตุจากรถบรรทุกยางพาราผ่านแดนพลิกคว่ำโดยใช้ช่วงเดือนตุลาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 ได้เกิดอุบัติเหตุจำนวน 3 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 3 ราย บาดเจ็บจำนวน 2 ราย การจราจรติดขัดแต่ละครั้งนานกว่า 20 ชั่วโมง 2. นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางเข้าออกอำเภอสังขละบุรีได้ตามที่วางแผนการเดินทางไว้ 3. รถพยาบาลรถฉุกเฉินรถกู้ภัยไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันเวลา 4. ถนนชำรุดเนื่องจากถนนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการพาณิชย์ความกว้างไม่เหมาะสมไม่มีไหลทางไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถพ่วงและรถบรรทุกทำให้เกิดการกินเลนเหมาะสำหรับรถยนต์ปกติเท่านั้นและด่านศุลกากรสังขละบุรีไม่มีตราชั่งน้ำหนักรถบรรทุกจังหวัดกาญจนบุรีพิจารณาแล้วเห็นว่าบริเวณด่านพระเจดีย์3องค์และสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอสังขละบุรีมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากประกอบกับการเปิดจุดผ่านแดนมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจและการกระจายรายได้ให้แก่ประชาชนท้องถิ่นหากปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวอาจส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจึงขอให้กระทรวงมหาดไทยประสานกรมศุลกากรพิจารณาทบทวนการอนุญาตการขนส่งยางพาราผ่านแดนและในระหว่างการทบทวนขอให้พิจารณาระงับการขนส่งยางพาราผ่านแดนณจุดผ่านแดนชั่วคราวบริเวณด่านพระเจดีย์3องค์ไปพลางก่อนจนกว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติในการส่งยางพาราผ่านแดนและมีการปรับปรุงถนนให้มีความพร้อมในการรองรับรถบรรทุกขนาดใหญ่ทั้งนี้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าผ่านแดนสามารถส่งสินค้าผ่านช่องทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้โดยเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ด่านพระเจดีย์3องค์พบว่าบริเวณหน้าด่านศุลกากรด่านเจดีย์3องค์ไม่ปรากฏการเดินทางข้ามแดนของ รถบรรทุกยางพาราข้ามแดนเช่นเดียวกับบริเวณลานจอดรถบริเวณข้างวัดบ้านพระเจดีย์3องค์ไม่มีรถบรรทุกยางของผู้ประกอบการชาวเมียนมาและชาวไทย จอดขนถ่ายยางพาราเหมือนที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้พบเพียงรถบรรทุกสินค้าชนิดอื่นที่ยังคงมาจอดเพื่อรอการขนถ่ายสินค้าเช่นเดียวกับบริเวณซอยเกษตร1ซึ่งเป็นช่องทางที่กำหนดให้เป็นจุดขนถ่ายสินค้าจำพวกของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตที่ยังมีการขนถ่ายและนำสินค้าผ่านแดนเข้าออกภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า ศุลกากรฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากการเปิดเผยของนายอนุภาพหอมจันทร์ผู้อำนวยการส่วนบริการด้านศุลกากรอำเภอสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า หลังจากมีหนังสือหารือของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ทางด่านศุลกากรได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการยางผ่านแดนให้ระงับการนำเข้ายางผ่านแดนไว้ก่อนเพื่อรอความชัดเจนจากผู้บังคับบัญชาส่วนสินค้าชนิดอื่นที่ได้รับอนุญาตยังคงสามารถดำเนินการนำเข้าส่งออกได้ตามปกติขณะที่ผู้ประกอบการร้านขายสินค้าที่ระลึกบริเวณด่านเจดีย์3องค์รายหนึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหากเลือกได้อยากให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่าสถานที่ขนถ่ายสินค้าเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าและมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวที่ผ่านมาการเปิดให้มีการนำเข้ายางข้ามแดนส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงผลจากปัญหากลิ่นเหม็นและสถานที่จอดรถรวมทั้งความปลอดภัยในการเดินทางส่งผลให้จากที่เคยมีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทหรือเพียงวันละ 300-400 บาทในปัจจุบัน แต่หากจำเป็นต้องมีการขนถ่ายสินค้าจริงๆก็อยากให้มีการขยับสถานที่ขนถ่ายออกไปอยู่ในพื้นที่นอกหมู่บ้านเพื่อลดความเดือดร้อนเรื่องกลิ่นถนนชำรุดและฝุ่นควันจากรถบรรทุกทั้งไทยและเมียนมา ที่เดินทางเข้าออกวันละ 20-30 คันทั้งนี้สังขละบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญระดับประเทศโดยมีสะพานไม้วิถีชาวไทยเชื้อสายมอญป่าเขาน้ำตกวัดวังวิเวการามอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ด่านพระเจดีย์3องค์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่สร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ปีละหลายร้อยล้านหากไม่รีบดำเนินการแก้ไขอาจส่งผลกระทบต่อความสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวอำเภอสังขละบุรีอย่างแน่นอนจากข้อมูลของด่านศุลกากรสังขละบุรีพบว่าตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน 2566 ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีการนำผ่านแดนเข้ามาแล้วกว่า 51,000 ตัน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เรียนผู้บังคับบัญชาวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 17:30 น.ณ วัดเวฬุวันหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พร้อมด้วย นายวัลลภ จินดา ปลัดอำเภอฝ่ายมั่นคง นายสราวุฒิ ศรีธันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ นายประสูติวิชาไพบูลย์ กำนันตำบลท่าขนุน นายคณินเจียจำรูน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หน่วยอาสาสมัครกองบรรเทาสาธารณภัย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลทองผาภูมิ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอทองผาภูมิ ที่ 9 พร้อมรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ลงพื้นที่ตรวจสอบไฟป่าลุกลามไหม้บริเวณแนวภูเขาหลังบริเวณวัดเวฬุวัน เจ้าหน้าที่จึงทำแนวกันไฟในระยะประมาณ 6 เมตร เพื่อสกัดไม่ให้ไฟลุกลามพื้นที่ป่ามากขึ้น โดยแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการดับไฟและทำแนวกันไฟ โดยให้อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิรับผิดชอบฝั่งซ้าย และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอทองผาภูมิรับผิดชอบฝั่งขวา ขณะนี้สถานการณ์ในเบื้องต้นสามารถควบคุมไฟป่า ไม่ให้ลุกลามเข้ามาบริเวณวัดเวฬุวันได้แล้ว แต่ยังคงมีไฟป่าบางส่วนที่อยู่บริเวณบนยอดภูเขาสูงที่ไม่สามารถทำแนวกันไฟและเข้าไปดับไฟได้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้ประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นแล้วว่าควรประสานเฮลิคอปเตอร์จากทส.หรือป้องกันภัยมาสนับสนุนการดับไฟป่าดังกล่าวเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามไปในพื้นที่อื่นอีกหนุ่มทองผาภูมิจบฟิสิกส์ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ปลูกผักไฮโดรโปนิกสร้างรายได้พิเศษช่วงรอบรรจุครู นายพลฤทธิ์พัฒดีอายุ 23 ปี พร้อมน้องเกมจบฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อยู่บ้านเลขที่ 263/10 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองสนใจปลูกผักไฮโดรโปนิกจากการดู TikTok ที่สร้างรายได้ โดยปลูกมาได้ 4-5 เดือนแล้ว ใช้พื้นที่บริเวณข้างบ้าน ขั้นตอนการปลูกผักก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ อันดับแรกทำการเพาะเมล็ดใส่ฟองน้ำและทิ้งไว้ 14 วันจนเมล็ดงอก พอเมล็ดงอกเอามาแช่ใส่ปุ๋ย 7 วัน จากนั้นนำผักที่แช่น้ำมาลงกล่องอนุบาลและนำกล่องอนุบาลมาใส่กล่องปลูกอีกที ระยะเวลา 45 วันก็เก็บผักได้ มีผัก green oak red oak green cos green mini cos ซึ่งขั้นตอนการดูแลไม่ยุ่งยากเพียงแค่ใส่น้ำกับปุ๋ย วัดค่ายตรงและมีแสงให้เพียงพอ ซึ่งจากการปลูกผักสร้างรายได้ เป็นเหมือนรายได้เสริมขายครั้งหนึ่งประมาณ 1,400-1,500 บาท มีช่องทางการจำหน่ายผ่านทางเพจ Facebook พัดดีไฮโดรฟาร์ม สอบถามข้อมูลได้ที่ 0616794269 น้องเกมส์ และบริเวณหน้าร้านข้าวแกงซอย 11 เทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งแม่ของนายพลฤทธิ์ได้ช่วยขายผักอีกด้วย อยากเชิญชวนให้คนมาซื้อผักปลอดสารพิษมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ก็เลยสนใจปลูกตาม ปลูกประมาณได้ประมาณ 4-5 เดือนครับ ขั้นตอนการปลูกก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องทำการเพาะเมล็ดนะครับ โดยการเอาเมล็ดใส่ฟองน้ำครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 14 วันจนเมล็ดงอกนะครับ พอเมล็ดงอกก็เอาฟองน้ำมาแช่น้ำปุ๋ยไว้อีก 7 วันนะครับ หลังจากนั้นก็เอา ผักที่แช่น้ำปุ๋ยไว้เอามา ลงกล่องอนุบาลครับ แล้วก็ เอาผักจากกล่องอนุบาลมาใส่กล่องปลูกจริงครับ ก็ระยะเวลาก็ประมาณ 45 วันถึงเก็บได้ครับ คนกินผักก็ชอบกันครับ ผลตอบแทนก็ พออยู่ได้
ค่ะอยากเชิญชวนให้คนมาซื้อผักน้องเกมเยอะๆ
พ่อเมืองกาญจน์ควงปลัดจังหวัดนายอำเภอให้กำลังใจอส.เฝ้าระวังไฟป่ากลางดึกพร้อมกำชับทุกคนระมัดระวังช้างป่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานพร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่เข้ามาสนับสนุนภารกิจของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการเฝ้าระวังไฟป่าที่ศูนย์เฝ้าระวังไฟป่าศาลาอเนกประสงค์บ้านท่าทุ่งนาหมู่ที่ 1 ตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายทัศน์เหลืองสะอาดปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายอนุชาหอยสังนายอำเภอเมืองกาญจนบุรีนายอุทัยขันทองรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ชัยทองศรีนุชป้องกันจังหวัดกาญจนบุรี นายสพลทวัฒน์วงคำผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดกาญจนบุรีร่วมเดินทาง มีนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันตำบลช่องสะเดาพร้อมทีมอส.เฝ้าระวังไฟป่าบ้านช่องสะเดาบ้านหมอเท่า บ้านเก่งปรากฏบ้านท่ากะทิ รวมทั้งกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดกาญจนบุรีและดาบตำรวจสฤษดิ์กิจสมัยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรลาดย่าประจำป้อมจุดตรวจช่องสะเดาให้การต้อนรับ โดยร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวชื่นชมและให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าเพราะที่ผ่านมาถึงแม้สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ตำบลช่องสะเดาจะมีความรุนแรงถึงแม้อากาศจะร้อนและเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแต่ทุกคนก็ไม่เคยย่อท้อซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบนโยบายให้อส.ทุกคนดำเนินการดับไฟป่าแบบบูรณาการร่วมกันทั้งทางอำเภอเมืองทางฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงได้ทราบถึงสถานการณ์ไฟป่าและช่วยกันควบคุมดูแลเมื่อพบเห็นหรือทราบข่าวให้แจ้งชุดปฏิบัติการหรือผู้นำชุมชนเพื่อจะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าลุกลามและที่สำคัญทุกคนจะต้องระมัดระวัง เนื่องจากในพื้นที่ที่เกิดไฟป่านี้มีช้างป่าอาศัยอยู่หากพบก็อย่าเข้าไปใกล้เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากการถูกช้างป่าทำร้ายได้